ตอบหนูหน่อย ไปค่ะลูกค้าไปกันต่อกับกางเกงสเวตเตอร์ป้ายแดงค่ะลูกค้า
ใครรับรีวิวต้องรีบแจ้งนะลูกค้าค่ะ ปีหน้าไม่ใช่ราคานี้แล้วนะ ปีหน้าขายราคาเดิมแล้วนะ ปีนี้ราคานี้ปีหน้าราคาเดิมแล้วนะแม่
ไปจ้า
ขายขาดทุนจริงๆ
อุ๊ย สวยซอแม่มาดูความจึ้งความจ้างกัน
พิงค์
ลายทหารลูกค้าเท่มากอ่ะ ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยอ่ะ
ดูดิ ถามจริง อันเนี้ยคือไม่ต้อง
อุ้ยอันนี้ฟิลล่าด้วยลูกค้า
คือใส่ปุ๊บอะไม่ต้องไปใส่วิ่งก็ได้นะ ติดแกรมก็ได้
ข้างล่าง
แบบใส่แบบ
พิงค์นั่นของพิงค์
กับเสื้อกางเกงกับเสื้อขอบอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า สวยเลย
ลูกค้าอันนี้ของพิงค่ะ
ดู
อุ้ยใส่วิ่งได้เลยอ่ะลูกค้าตัวเนี้ย
ลูกค้านางนางมีขาจ้ำปนปนมาอยู่นะ ขาจ้ำจะแพงใช่ไหมพี่เฟิร์นปกติขาจ้ำจะแพงกว่านะลูกค้า
มีทั้งขาจ้ำขาปล่อยแชมเปี้ยนใช่ค่ะ
ได้ขาจ้ำผสมไปคือคุ้มมากนะแม่
นี่แชมเปี้ยนใช่ไหม ใช่ไหม
นี่นะ ใช่ อุ้ยสวยเห็นไหมอ่ะแม่ชายหญิงอะใส่ได้หมด
อุ้ย
แต่จริงๆน้องน้องชื่อกระสอบผู้ชายใช่ไหมพี่เฟิร์นตัวเนี้ย
ไม่นะไม่เขียน
ไม่ได้เขียนอ่ะเป็นคละ
ขาจามแชมเปี้ยนลูกค้าแชมเปี้ยน
สวยมากเท่าไหร่นะคะพี่
ปีเนี้ยฉันขายสองห้า ปีหน้าขอขายราคาเดิมนะพี่จ๋า
ใช่วันอุ้ยแต่ว่าราคาสองห้าคือลูกค้าฉ่ำมากแม่
ขายขาดทุนจริง
ตัวนี้เป็นสเวตเตอร์ขายาว หนูจะบอกแค่ว่าแบรนด์เยอะเหมือนเดิมลูกค้า
ใช่
เหมือนเดิมคือดี
ดู
แล้วขอบเขาเท่มากเลยอ่ะ
ขาจับขาปล่อยใส่ได้
ของหนู
ขอบไม่กัดเลยลูกค้าดูดิ
ทั้งหญิงชาย
ดูดิ สวยเลยนะคะ ลูกค้า วันเมื่อวันนั้นเราเปิดลูกค้าก็เอาไปเนาะป้ายแดง
สีเทา
ลูกค้ามา
ไม่เคยเหลือ
มาใช่มา
สวยมาก
มาบ่อยแต่ไม่เหลือนะคะ ลูกค้า ตัวนี้พารานะคะอยู่ที่ สองห้าศูนย์ศูนย์ รีวิวอยู่ที่ สองสามศูนย์ศูนย์ แม่หนูถามจริงราคาอย่างเงี้ย ขายาว เอาไปขายอย่างน้อยลูกค้า หกเจ็ดสิบ แม่เอาไปทำราคากันได้แน่นอน ใครรับแจ้งได้เลยค่ะ
ผ้าลื่นมากลูกค้าตัวเนี้ย
จะ
เออ
สีสีเขียวเขียวหน่อย
ไม่เปิดแล้ว
ใช่นุ่มมาก
เขียวเขียวขี้สีเขียวขี้ม้า สวยมาก
สวยเลย พูดถึงเสียงพี่ม้าแล้วพี่อะไรนะ
พี่เชอรีนเขียวขี้ม้า
เรียกมาเดี๋ยวนี้ นี่ลูกค้า
นี่ เออสีน้ำเงิน
ดูดิ อันนี้เป็น
อุ้ยไปกางเกงวอร์มได้เลยอ่ะลูกค้า
ใช่ เขาก็นั่นแหละ มันก็เรียกเหมือนเกงวอร์ม
บางตัวก็คือมีผ้าวอร์มปนด้วยนะ
อืม
อันนี้พวกเกงจ็อกกิ้งลูกค้าวิ่งได้นอนได้เที่ยวได้ได้หมดเลยนะ
ใช่ ใช่ได้หมดเลย มันเป็นทรงแบบ หนูต้องพูดว่าอันเนี้ย
ออกกำลังกายแนวสปอร์ตลูก
ใช
อ่าเป็นแบบสุภาพด้วย
่
เนี่ย หนูเอาง่ายๆเลย ลูกค้าใส่อย่างเงี้ย กับเสื้อยืดอะ คือแค่เนี้ยสวยแล้ว สบายด้วย
ใส่วิ่ง ใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยวห้างได้เลยตัวนี้คือสวยมาก two in one อะลูกค้าตัวเนี้ย
จริง สวยนะ อันนี้ก็แชมเปี้ยนเห็นไหมลูกค้าหนูรู้สึกว่างานแบรนด์ออกเยอะนะ เดี๋ยวนี้งาน ยู เอส อะลูกค้า แบรนด์ออกเยอะมากนะคะ ใครยังไม่เคยเล่นก็ฝากไว้อีกนะคะ
ใช่
ลูกค้า
ขาจำค่ะลูกค้าตัวนี้
งาน ราคาไม่ค่อยแรงนะคะ ลูกค้า แล้วก็ พาราดี ต้นทุนต่ำเนาะลูกค้าเอาไปทำกำไรกันได้เลย ต้นทุนของหนูนะหนูรู้สึกว่าถ้าแพงสุดของหนูเราน่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทต่อตัวเนาะลูกค้า
ใช่
แต่พวกนั้นอาจจะเป็นแบบว่าเออออกแบรนด์เยอะเนาะลูกค้าก็ไปทำราคากันได้อยู่แล้วสำหรับตัวพวกแบรนด์
ไม่ใช่แต่ผู้หญิงที่ใส่ได้นะลูกค้า ผู้ชายก็ใส่ได้นะเนี่ยเขา
ใช่
ใช่
ปนกัน
ชายหญิง
มันเป็น
มา
เป็นคะ
กระสอบชายหญิงอยู่แล้ว
ลูกค้า
เออ
ใช่สวยมาก
จ้า
ดูสวยเลยนะคะ
เท่มากอ่ะ
ลูกค้าจ๋า
เนี่ย
กระสอบชายหญิงจ้า
ใช่
คุ้มอ่ะ เอาง่าย
จริง อู้สวยมากอะสีครีมอะคือใส่กับเสื้อสีเข้มหน่อย
ๆดู
ได้เลยอะออกไปข้างนอกได้เลยลูกค้า
เฮ้ยฉันเอาไว้ตรงเนี้ยมันก็สวยอะ อุ้ยถ้าใส่อุ้ยสวยนะเนี่ยไซส์ดีด้วย เป็นแบบทรงแบบคาโก้
Hollister Hollister
ลูกค้า two in one อีกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะสวยม
อุ้ยพี่
two tone two tone
าก สวย
อุ้ย
แดงดำลูกค้า
มาก ใหม่มาก
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอคะ
สวยค่ะ
รัสเซล
โอ้ยตัวนี้ก็สวยค่ะจ้ำเหมือนกันนะลูกค้าดูดิ
สวยมาก
ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้หมดเลยค่ะ
นะข้อดีของเกงอย่างเงี้ยลูกค้ามันเอวได้สะโพกได้อะมันมันเป็นแบบ free size อ่ะ
ใช่
อันนี้ก็คล้ายๆ free size นะ เพราะว่านางเป็นแบบเอวยืดมีเชือกแล้วก็สะโพกมันแบบเปิดอ่ะลูกค้า
ใช่มันยืด
แล้วตัวนี้ใส่วิ่งได้แล้วไม่ต้องกลัวว่าขอบกางเกงมันจะกัดนะลูกค้าดูดิ
น่ารักมาก จริง สวยมากนางเป็นเอวยืดแล้วก็มีเชือกรัดอีกทีนึงค่ะลูกค้า
ใช่เขาทำดีมากอ่ะ ใช่
ยืดได้หดได้นะ
สวยมาก ใช่ ยืดได้แล้วกลับได้นะแม่ ไม่ใช่เกงยืดแล้วยืดเลย
เออ
ใช่ดูดิ
แชมเปี้ยนอีกแล้วตายแล้วแชมเปี้ยนออกดีจังเลยวันนี้เขา
ดูดิ
แล้ว
มา
เออ
แบบตะเข็บเขา
วันนี้แชมเปี้ยนเขา
ทุกกระสอบ
เอย
มาว่ะ
เลยน่ะ
ยางยืดเอยคือดีมากอ่ะ
เออ วันนี้แชมเปี้ยนเขามาว่ะ
วันนี้ออกเยอะมากแชมเปี้ยนอะ
แชมป์
ลูกค้าแชมเปี้ยนอีกแล้วโห
น่ารักมาก
แล้วดูดิ สกรีนคือดีมากคือ
แน่นๆน่ะ ลูกค้าสกินแน่นมาก
ใช่
แม่น้องเขาทิ้งซี
สกรีนไม่มีหลุดอ่ะ
เค หนูอ่ะ
น่ารัก ลูกค้าจ๋าอยากดูอะไรเพิ่มเติมแจ้งกันได้เลยนะ
ใช่ ใส่อยู่บ้าน
ถ้าวันนี้หนูเปิดให้ดูไม่ได้อะหนูจะได้เก็บไว้ว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเปิดให้อะไรอย่างงี้เนาะแม่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้หนูก็จะเปิดเป็นเน้นเป็นงานหน้าหนาวเอานะคะ ลูกค้า เพราะว่าลมเย็นๆมาแล้วก็เปิดตามสภาพต้องการของลูกค้าเนาะ หรือว่าอยากดูอะไรเพิ่มเติมอ่ะแจ้งได้เลยนะคะ
ความต้องการของลูกค้าไง
ลูกค้า
ตัวเล็กไปแขวนฝั่งนู้นสิ
ตัวนี้ของเราเปิดอยู่เป็นเขาเรียกว่า man jogging pants หรือว่ากางเกงสเวตเตอร์นะคะ ลูกค้าชายหญิงใส่ได้หมดในพารา สองพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าลูกรีวิวอ่ะลูกค้ารับได้เลยนะคะ ในพารา
พี่หมายถึงเขาว่าไปยืน
สอง สอง
ก็ตัวเล็ก
สองสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ ตัวไหนตัวเล็ก นี่ก็ตัวเล็ก นี่
เออแล้วหันมาข้างหน้านี่
ตัวเล็กกันหมด ลูกค้าอยากดูอะไรแจ้งได้เลยนะคะ
ลูกค้าตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ ดูดิใส่นอนก็ได้ใส่ไปข้างนอก
โอ้แชมเปี้ยนนี้โชว์ยังอ่ะ
จริงแล้วคือ
ก็ได้อ่ะ
ยัง
หนูงงมาก วันนี้แชมเปี้ยนออกดีมากแม่
แชมเปี้ยนออกดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อกางเกงอ่ะ
ดูดิ
คือออกเยอะมาก
ใช่ แล้วสวยมากอ่ะ
อันนี้เป็นทรงคาโก้ค่ะลูกค้า แล้วก็จ้ำขาด้วยแม่ หนูถามจริงแม่กี่ตัวไม่รู้อะแต่ในกระสอบอะแม่หนูขายยกกระสอบอย่างเดียวนะคะ ในพาราสองสามนะคะ ลูกนี้นะ รีวิวเท่านั้นนะคะลูกค้า
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
ลูกรีวิวจริงแชมเปี้ยนออกเยอะมาก
เออ แชมเปี้ยนอีกแล้ว
แม่ แม่ลองไป
แบรนด์เยอะมากเลยลูกนี้ลูกค้า
หนูต้องบอกว่าแม่ลองไปดูกางเกง ลองไปค้นหามือหนึ่งนะ
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
หนูว่าน่าจะประมาณตัวละพันต้นๆน่ะ ลูกค้าแชมเปี้ยนอะพวกอย่างเงี้ย ไปลองดูกันได้เลยว่าคุ้มมาก
อันนี้ขาจำแล้วลูกค้า เนี่ยเขาจะมีพวก
แจ๊บ
free size พวกขาปล่อยขาจ้ำ
แจ๊บ จ่วย
ปนปนกันมาลูกค้า
แจ๊บแจ๊บแจ๊บมากับป้ายแฟสเซลดูดิสวยเลย
มีหลุด อุ้ยอันนี้ผ้า
น่ารักเลยลูกค้า
ผ้าลื่นอะ ใช่มันใส่สบายอ่ะ
หนูขออนุญาตฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะลูกค้า
อันนี้เขียวอ่อนๆลูกค้า
รับรีวิวค่ะขอบคุณ
ได้เลยแชมเปี้ยน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อีกแล้ว
แม่หนูขอช่องทางจะไปซื้อต่อ
แชมเปี้ยนอีกแล้วแชมเปี้ยนออกดี
จริงแล้วแหละลูกค้าไม่ค่อยบอกอะว่าอยู่ที่ไหนอะ
อันนี้ Guess ยี่ห้อ Guess ค่ะ
อันนี้งาน
สวย
เอาของ
อา
มาก
ลูกค้าค่ะ
แชมเปี้ยนอีกแล้ว แชมเปี้ยนอีกแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
อันนี้แบรนด์ยี่ห้อ Guess ค่ะ อุ้ยแล้วดูดิ
ลูกค้าลูกใหม่หนูยังมีอยู่นะ พอมีบ้าง เล็กน้อย ให้รีบแย่งกันได้เลย
เขาสกรีนมาดีมากลูกค้าสกรีนแบบ อ๋อ อันนี้ปักอันนี้เขาเขาเย็บมาดี
ปีหน้าไม่ใช่ราคานี้บอกลูกค้า
ใช่
มากเลย
เลย
วันอาวันงานปีนี้เนาะลูกค้าถือว่าผิดแล้วผิดเลย
ซี เค
ผิดแล้วผิดเลย
ใช่บอกราคาผิดแล้วผิดเลยพี่จ๋ารีบคว้าไปโลด
ลูกค้าแบรนด์ออกอีกแล้ว ซี เคค่ะ
อันนี้ไม่คอนเทนต์นะผิดจริง
ดูดิ
เพราะว่าแม่จะเห็นอยู่ทุกไลฟ์ว่าหนูจะถามพี่เปิ้ลว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
สกรีนให้ลูกค้าดูสกรีนดูป้ายคาฟิล
ถ้าหนูบอกราคาไหนแล้วก็คือต้องราคานั้นเลยอะ
ป้ายลิขสิทธิ์จ้ะ
ลูกค้าป้ายลิขสิทธิ์ค่ะป้ายคาฟิล
เพราะว่าบอกผิด
กาฟิล
กาฟิล
อ่ะดูสกรีน ดูลูกค้าดูสกรีนจ้ะลูก
ดูดิลูกค้าสกรีนโอ้โหคือสวยมากอะ
จอนสี น่ารักอะ
แน่นมากอะไม่มีหลุดอะลูกค้าหนูบอกเลย
อันนี้เฮอเล่เฮอเล่จ้ะอะไรลูก
วิแป๊บหนึ่ง ลูกค้า
เอาพับมาเป็นต่อนเฮอเล่
เขาแบบ ลูกค้าดูนะเขาเรียงให้หนูเป็นแบบ
พับมาเป็นต่อน
ออกอีกแล้วเฮอเล่ค่ะ
นี้เลย
ลูกค้าตัวนี้
ดู ลูกค้า ดูดิโคตรจะใหม่
อุ้ย
เฮ้ย
ดูงานกัน อุ๊ยแชมเปี้ยน
อุ้ยออกอีกแล้วอุ้ยออก
อุ้ย
จริง
อีกแล้วว่ะลูกค้าออกเยอะมาก
ใช้คำว่าอุ๊ยเยอะมาก
พี่คนนี้พี่ที่เอาไปนี่คือคุ้มมากเลยนะลูกค้า
จริง แบบหนูว่าจริง
พิง
ๆ อ่ะแค่
นี่ไงที่ลูกกอง
แค่แค่แชมเปี้ยนนี่ไปเกือบสิบตัวแล้วแม่
กูก็หายไปอีกแล้วพิง
อีกแล้วว่ะลูกค้า ตัวนี้พิงค์นะคะ
พี่กุ้งได้ค่ะ
แบรนด์อีกแล้ว
พี่กุ้งได้จ้าพี่จ๋าลูกใหม่มี
แฮ่ แม่อย่าแย่งการลูกใหม่หนูมีนะ
ปีหน้าหนูขายสองเก้าเหมือนเดิมนะ
ใช่ ปีนี้นะคะ ลูกค้าเกิดเหตุการณ์หลายกระสอบมากที่หนูว่าบอกราคาผิด
twenty one
แล้วก็ทำอะไร
cargo Nike cargo Nike หายากมาก
ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ขายลูกค้าไปแล้ว
ลูกค้าตัวนี้แบรนด์อีกแล้ว
วิ
ดูดิ
cargo Nike สวยมาก
วิโคตรเท่อะ
เจอซี่ค่ะ
แม่
เจอซี่แบรนด์ของไอเนี้ยไอเนี้ยอันนี้เรียกว่าอะไรวะ
คาโก้
ลูกค้า
ไอเนี้ยไอเนี้ย
แบรนด์เจอร์ซี่ค่ะ
เบสบอล
เบสบอลแบรนด์ของเบสบอลจ้ะ
ดูดิ เบสบอลก็คือ เอ็ม แอล บี ใช่ไหม
อันนั้นมันบาสอันนี้เจอซี่
ที่มันเป็นแบบป้ายอย่างนี้ป่ะ เอ้ามันมีป้ายป้ายหนึ่งที่เป็นแบบ
บี เอ็นเอ
M N B A
เอ็ม บีเอ
M B L โอ้
ช่างมันเถอะ
ยเออช่างมันเถอะ
แม่เหนื่อยละ
เอ็มแอล บี สวย
ลูกค้าสวยมาก
เออเอาก็ได้
ดูดิ
สกรีนดีมาก ไม่มีหลุดอ่ะลูกค้าหนูบอกเลยสกรีนอ่ะ
แขวน ขำอะไร
นี่อะไร อ่านสิ
สวยโต๊ะ อ่านไม่ออก
เชียร์ลีดเดอร์ไม่ใช่
<laughs> ไอเราก็อังกฤษซับไทยด้วย
สวยอยู่เด้อลูกค้าสกินแน่นจวด
ดู
สีชมพ
สวยูมาก
สวยอ่ะใส่กับเสื้อสีขาวสวยเลยอ่ะ
แบรนด์ แบรนด์เยอะเลย
ใช
เนี่ย
่
แบรนด์เยอะมาก
สวยมาก
ดู
ผ้าใหม่มาก
น่ารักหวานเจี๊ยบ
ใช่หวานแหววมาก
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ลูกค้ามัดยอมก็มีนะดูดิ
อุ้ยดูดิ
อันนี้ เอามาเป็นพวงเลยเอามือหนึ่ง
พี่ที่ได้ลูกนี้ไปนี่คือคุ้มสุดๆ
แม่
ไม่มีเสียใจอ่ะ
นี่ดูดิ
หนูบอกเลย
แม่ได้ไปคือหนูถามจริงนะหนูบอกเลยลูกเนี้ยโคตรคุ้ม
หวานมาก
เพราะอย่างน้อยเนี่ย ขี้หมูขี้หมาเนี่ยแชมเปี้ยนหนูเอาไปเกือบสิบตัวแล้วอะ
อุ้ย แฝดลูกค้า แฝดแฝดกับชมพูเห็นปะ
อุ้ยสวยจริงอ่ะเนี่ยเห็นป้ะเนี่ยป้ายอย่างเงี้ยคือป้ายแบบ
พูม่าน้อยใจว่ะ
resale ลูกค้าแบรนด์ด้วยนะคะ
ใช่ สวย
พูม่า
แบรนด์ด้วย
มาก
น้อยใจ
น่ารักมาก
พูม่าน้อยใจแล้ว
น่ารักจังน่ารักมากจ้ะพี่สาว
ลูกค้า
ซื้อเถอะ
พูม่ามาแล้วค่ะ สวย
ลูกใหม่มีไม่เยอะนะแม่
อุ้ยพูม่าขาจ้ำอ่ะลูกค้า
ลี
สวยเลย
แบรนด์อีกแล้ว
ก็บอก
ลี
ไม่ลีก็บอก
ลีกระบอกเมลีกระบอก อันนี้คือลี
ลีก็บอก
รีบ็อก
ไม่ลีก็บอก
สวยมากลูกค้า ทรงในกางเกง
ใช่
ทรงในกางเกง กางเกงในกระสอบจะเป็นทั้งทรงแบบขาจ้ำนะคะ แล้วก็เป็นทรงแบบ
ขาปล่อย
วอร์มปล่อยตามปกติเลยลูกค้าสวยมากต้นทุนไม่ต้องถามแม่สวยมาก
ซีเค
ไม่ถึง ยี่สิบ บาทเลยมั้งเนี่ย สวยมาก
เอาซีเคไป
แล้วดูแบรนด์ก่อน ซีคง ซี เค รีกระบอก แล้วก็
ไม่ลีก็บอก
แล้วก็แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนพลูม่ามาแล้ว
พูม่าไนกี้ อาดิดาส มีหมดแม่ตามที่หนูโชว์เลยนะคะลูกค้า
ใช่ แล้วไม่ใช่ว่ามีแต่ลูกนี้นะที่มีแบรนด์ออกทุกลูก
พิงก็ออกแม่จ๋า
ทุกลูกมีแบรนด์หมด
มีแบรนด์ทุกลูก
ลูกค้าตัวนี้ก็สวยอ่ะ ใส่นอนได้เลยอ่ะลูกค้าดูดิ หนาวๆแบบนี้อุ่น
ดูดิ
นอนได้เที่ยวได้จ้ะรุ่น
แน่นอนหนูบอก
เฮ้ย
นี้บอกเลยว่าสวยจัดประหลัดบอก
อุ้ย
ประหลัด บอก
twenty one
ลูกค้าสีเทาตัวนี้น่ารักมาก
ประหลัดบอกว่าน้ำไม่ท่วม เอาอยู่ แต่ไม่อยู่ แม่ดู
ดูดิ สวยมาก
แอโร่
ดูดิ ดูดิลูกค้า นี่คือมือสองที่แบบเรียงมาแบบจริงใจ
ใช่แล้วดู
อาดิเอาไปอาโช
อาดี
สกรีนเขาว่าสวยมากอ่ะเอาดีเอาดีไม่ใช่
อาดี อาดี อาดิดาส
ไม่ใช่อาดิดาส
โอเนวี่ค่ะ
ไม่ใช่อาดีอะไรนะอาดิดาสนะคะ สวยมากเห็นปะ
อุ้ยสวยมากดูสิ
ชายหญิงแม่หนูบอกเลยว่าคุ้มมาก ในพาราเนี้ย
ใช่แล้วนี่แบรนด์อีกแล้วอ่ะลูกค้า
แม่รบกวนด้วยนะ ฝากทิ้งช่องทางบ้าง ซื้อหนูไปอะหัดให้หนูซื้อต่อบ้าง
ใช่บางตัวหนูอยากได้เองนะเนี่ย
หนูจะตาม
เออ
เนี่ยที่ใส่ไว้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ
ไปซื้อ
จองไว้ก่อนเออ ถ้าสมมติว่าหายไปในกระสอบลูกค้ารู้เลย
สีนี้ก็สวยอะลูกค้า
แม่งไม่ใส่คืนกูมาล้อเล่นแม่หนูให้ทุกตัวนะ
จำได้จำได้นะหยอกหยอกนะลูกค้าขา
ใช่หนูให้ลูกค้าทุกตัวไม่มีปนแม่ นี่ อูสวยมาก
สีแป๊ะสวยมาก
ขอกันกลางไลน์นั่นแหละอันเดอร์อีกแล้ว
เออ ฮัลโหลแบรนด์ฉ่ำลูกค้าสวยมาก
ใช่
คือหนูต้องบอกว่าเอาตรงเนี่ย
เราคือสกรีนคือดีใช่ไหมเลยดิเปิดสกรีนให้ลูกค้า
จะบอกว่าใครที่แบบเป็นกีฬงกีฬาเป็นนักกีฬานักกีฬาลูกค้าเอาไปขายเพื่อนได้เลยหนูบอกเลยว่าขายได้แน่นอน
ไปเดอร์แมน
เพราะแบรนด์มันดีอะแล้วมันเป็นทรงแบบอะไรทรงเทดเดี่ยวกับเสื้อแบบเสื้อ
ใช่
แค่เสื้อกีฬา เสื้อยืดก็ได้หรืออะไรก็ได้อะลูกค้า เพราะว่านางอะให้ลูกค้าดูนางจะเป็นสีโทน สีดำ สีเทา สีเทาขาว สีครีม สีอะไรเงี้ยเยอะมากๆนะคะลูกค้า
เทาอ่อนเทาขาว
ก็เอาไปแบบ adapt ง่ายอะลูกค้า
ลูกค้าตัวนี้สกรีนดีนะ
อุ้ยดู
แล้วเขามีซิปให้ด้วยที่ขา
อันนี้คือตัวอะไรอะโจรเหรอ เป็นโจรเหรอ
อันนี้คือการ์ตูนเหรอ เออ เนี่ยลูกค้าเขามีซิปให้ด้วยเวลาน้ำท่วมอะลูกค้าดึงซิปขึ้นมาได้เลยอะ
ถกเลย
ใช่
นี่ ลูกค้าจ๋าพาราน่ารักมาก สองห้าศูนย์ศูนย์
มาเวลเหรอ มาเวล
ลูกใหม่หนูมี
ควีน
กินอะไร
ให้ลูกค้าดูลูกค้ารู้
อ๋อไอ้นี่ไง
ลูกค้าจะรู้
เออ
เราไม่รู้หรอก
ไอเนี่ยที่มันเป็นในเรื่องสโนไวท์อะ
เราก็ไม่รู้ ไม่รู้
ที่มันอะไรสโนไวท์บอกข้าเถิดใครงามเลิศอะไอตัวแม่มดเนี้ย
เหรอ
เออเนี่ยไง
เออช่างมันเถอะ มึงกูไม่ดูการ์ตูนอ่ะ
เนี่ยลูกค้า สักตัวนึงอะหนูจำชื่อไม่ได้แต่หนูดูนะ
<laughs> ไม่ดูการ์ตูนอ่ะ
แต่หนังผู้ใหญ่หนูก็เลยไม่รู้อ๋อ
สวยด้วย
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
โอ้ยสวยมากสกรีนดีมากอะลูกค้า
สวยมาก แม่สวยเลยอะหนูขอขอนี่ตัวหนึ่งได้ปะอยากใส่ให้ลูกค้าดูอะ
วิตัวนี้ลูกค้าตัวสุดท้าย
แดงเอ้ยเมื่อกี้ไปไหนอะไม่ได้แขวนหรอ
สวยมาก ขอบกางเกงอะ
ลูกค้าเมื่อกี้สวยมาก
อะไรอ่ะ
เนี่ยลูกค้านางจะเป็นทรงกางเกงอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่ารักมาก ขาน้องเป็นตัว
Tiger
สิงโตเว้ย เสือ
เสือ
ลูกค้าสวยมาก ทรงจะเป็นแบบที่หนูใส่เลยนะคะ ลูกค้านางจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรพี่เปิ้ล เอล เอล
เอลบอลเลย
เออบอลลูน แล้วก็ขาจะเป็นจ้ำนะคะลูกค้า
อ่ามีจ้ำมีปล่อยนะแบรนด์เยอะ
ประมาณนี้อ่ะหนูให้ดูกันค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นป้ายแดงนะคะ พาราจะอยู่ที่ สองห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ลูกค้า สองห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยแม่หนูบอกเลยว่าได้ลูกนี้ไปอ่ะโคตรคุ้ม เพราะว่าประมาณ สิบ ตัวไปแล้วอ่ะ ก็คือแชมเปี้ยนอ่ะแม่ ประมาณ สิบ ตัวไปแล้วคาโก้แชมเปี้ยนด้วยสวยมาก
ใช่ มีพูม่าไนกี้
ชายหญิง
โอ้โห
ชายหญิงปนกันทั้งหมดแม่
พวก ใช่ พวกดิสนีย์มาเวลมาหมดเลยอ่ะ
นี่นะคะ ลูกค้า ในกระสอบนี้แม่ในพาราสองห้านะคะ ลูกค้าลูกใหม่หนูมีนะ ใครอยากได้เพิ่มเติมดูสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้า inbox ได้เลย ดูเรียวๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเราจะเปิดกันประมาณช่วงบ่ายโมงถึงสามโมงนะคะ ลูกค้าตัดยอดทุกวันก่อนสามโมงครึ่งใครอยากได้นะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ ดูจากช่องทางไหนนะคะ คอมเมนต์สอบถามได้เลยค่ะ ลูกค้าพาราน่ารักต้นทุนตัวนี้น่าจะไม่ถึง ยี่สิบ บาทแม่ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลค่ะ ลูกค้า สี่สิบห้า กิโลเนาะในพารา สองห้าศูนย์ศูนย์ ป้ายแดงนะคะ ตัวนี้เป็นงานป้ายของ ยู เอส นะแม่ แบรนด์ออกเยอะมาก
ไหมพรมแขนสั้นดูไหมไม่ดูไปแล้วนะ
อ่ะนี่แม่ พาราดีๆเลยนะคะ ลูกค้าแบรนด์เนี่ยที่หนูเปิดมานะคะ วันนี้จะมีทั้ง Nike Adidas Champion นะคะ ลูกค้า แล้วก็มีป้ายของพวกดิสนีย์เนาะแล้วก็อะไรอีกอ่ะอ่ะ
ใช่พูม่าก็มาลูกค้าพูม่าไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ
พูม่า ใช่เยอะมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับแบรนด์เนาะ ทั้งอ่าแบรนด์บนห้าง
ลิขสิทธิ์
แล้วก็แบบแบรนด์ ยู เอส ตามทั่วไปเนาะลูกค้า ลูกค้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ขอ
ไหมพรม
ถ้าไม่งั้น
กางเกงคืนลูกค้าด้วยนะคะ
แขนสั้นดูไหม ไหมพรมแขนสั้นเอาไหมที่อยู่ในรายการที่จะเปิดแม่เอาไหม
มีแบบไหนแนะนำบ้าง อยากดูอะไรบอกได้ ลูกค้า